การกลับชาติมาเกิดของเทพยุทธตอนที่ สามสิบหก นี่เขาสามารถต่อกรกับขั้นที่เก้าของระดับพลังยุทธได้ คนผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใดกันนะ บ้าน่าเป็นไปไม่ได้การสอบของพวกนักเรียนยุทธในครั้งนี้ไม่น่าจะมีใครที่แข็งแกร่งไปกว่าข้าได้ ดูเหมือนว่าจะโจมตีเบาไปสินะ ข้านั้นพยายามที่จะเป็นที่หนึ่งด้วยความแข็งแกร่งของข้า ข้าสามารถสังหารพวกระดับฝึกยุทธไปได้กว่าครึ่งหนึ่งแล้วในการสอบครั้งนี้ และข้าก็เป็นคนแรกที่สามารถข้ามถิ่นได้ข้าจะเป็นคนที่จะสอนบทเรียนให้กับเจ้าเองถึงความน่ากลัวของตระกูลนักฆ่าจากรุ่นสู่รุ่น เจ้าเห็นอาวุธพวกนี้ไหมมันจะทิ่มแทงเข้าไปในกายของเจ้า พอแค่นั้นแหละ เอาล่ะเบอร์เก้าพวกเรามาแบ่งแผ่นหยกกันเถอะ เจ้าหมอนี่สมแล้วที่เป็นนักฆ่าเพียงไม่กี่วันสามารถรวบรวมแผ่นหยกได้มากถึงเพียงนี้ และมีคะแนนที่มากยิ่งนักพวกเราจะมาแบ่งแผ่นหยกที่มีแต้มสูงสำหรับแต่ละคนให้ ส่วนแผ่นหยกที่มีแต้มน้อยเราจะแบ่งเท่าๆกัน ไม่นะไม่ไม่ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยข้าไม่สมควรที่จะได้รับมัน รับมันไว้เถอะนะ แล้วเจอกันข้าไปละ นายน้อยข้ามีนามว่าตงเหยียนข้ายังไม่ทราบชื่อของท่านเลย ข้ามีนามว่าฉินหมู่ซวง ฉินหมู่ซวงอย่างนั้นเหรอเขาคือฉินหมู่ซวงงั้นเหรอ ข้ามาที่นี่เพื่อมาขอข้ามแดนนะทั้งหมด หกสิบเจ็ด แต้มสินะ ออกไปพร้อมกับแผ่นข้ามแดนนี้ แล้วจะมีคนพาเจ้าไปยังพื้นที่ต่อไป หมายเลขหกสองอันดูเหมือนว่านักเรียนยุทธที่ข้ามแดนมาก่อนหน้านี้คงไม่อยู่แล้วสินะ ตอนนี้ข้าจะต้องรีบกลับไปรายงานท่านผู้อาวุโสทั้งสี่ก่อนณค่ายบนหุบเขาเมคาล่ำให้ ท่านผู้อาวุโสสนามทดสอบที่สามได้ส่งข่าวมาขอรับ นักเรียนยุทธที่สามารถข้ามแดนได้จากสนามทดสอบที่สามได้ถือแผ่นหยกซึ่งไม่มีอยู่ในสนามทดสอบที่สามขอรับ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นนักเรียนยุทธที่ได้ข้ามแดนมาคนแรกก็คงตายด้วยน้ำมือของคนผู้นี้แล้ว ใช่แล้วแต่ว่าคนที่ข้ามมาก่อนหน้านั้นเขามีแผ่นหยกอยู่ในมือ สิบสอง แผ่น แต่นักเรียนยุทธที่ข้ามแดนมาจากสนามทดสอบที่สามกลับมีเพียงแค่หกแผ่นเท่านั้น บางทีนั้นเขาคงทิ้งแผ่นหยกที่ได้รับมา กฎในการทดสอบนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม เจ้าสามารถข้ามแดนได้เมื่อเจ้าได้รับ ห้าสิบ แต้ม ระยะเข้าพื้นที่อยู่ในระยะ ห้าสิบ ไมล์ ข้าแนะนำให้เจ้าทำความคุ้นเคยก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีคนจากแดนอื่นมาที่นี่สินะ ในตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องน้องของตงเหยาแล้ว แล้วก็หยุดซ่อนตัวแล้วโผล่มาได้แล้ว เพื่อที่จะตามหาข้าเจ้าคงข้ามแดนมาสินะสนามทดสอบที่ สิบสอง หมายเลข สามสิบหก ระดับยอดเซียนยุทธขั้นที่หนึ่ง ด้วยความแข็งแกร่งของข้าระดับยอดเซียนยุทธขั้นแรก ข้าสามารถหาแผ่นหยกสี่แผ่นได้ในสามวัน ยังคงห่างไกลเกินกว่าที่จะข้ามแดนได้ สนามสอบนี้ง่ายต่อการซ่อนตัวและยากที่จะหาร่องรอยของผู้อื่นได้ แต่ข้าโชคดีนะที่ได้เจอคนจากแดนอื่นทำให้ข้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป และข้าไม่คิดเลยว่าคนจากแดนอื่นนั้นจะมีหมายเลขเดียวกับข้า ทิ้งแผ่นหยกไว้ซะ ถ้าหากว่าเจ้ายังไม่อยากตายจงเลือกมา ข้าเลือกให้เจ้าทิ้งแผ่นหยกเอาไว้ และในตอนนี้เจ้าต้องตอบคำถามข้ามา เขาเร็วยิ่งนะข้าไม่ทันตั้งตัวเลย ข้าคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของข้า มันก็เพียงพอที่จะจัดการนักเรียนยุทธคนอื่นได้ แต่ต่อหน้าชายผู้นี้ข้าเปรียบเหมือนกับลูกไก่ในกำมือของเขา เจ้านั้นมีแผ่นหยกกี่แผ่นและมีหมายเลขอะไรบ้าง ช่องว่างระหว่างพวกเรานั้นห่างชั้นกันเกินไปข้าไม่สามารถสู้เขาได้ สะสี่แผ่น เป็นแต้มที่ไม่ธรรมดายิ่งนัก มีหมายเลขหกหมายเลขสิบหกรวมกันยี่สิบห้าแต้มสำหรับสองแผ่นหยกสินะ รวมกับในมือของข้าเจ็ดสิบหกแต้มก็เพียงพอที่จะข้ามแดนได้อีกครั้ง มันก็เป็นแต้มที่สูงพอที่ข้าจะออกจากสนามทดสอบนี้ และดูเหมือนว่าจะเสียเวลาเกินไปถ้าจะไปหาต่อ จะเจ้าไม่ได้คิดที่จะสังหารข้าอย่างนั้นหรือ แล้วเหตุใดข้าจะต้องสังหารเจ้าด้วยล่ะ เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะแก้แค้นเจ้าอย่างนั้นหรือ เจ้าคิดว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งพอที่จะทำอะไรข้าได้หรือยังไงกัน แม้ว่าข้าจะเอาแผ่นหยกของเจ้าไป แต่ข้าก็ไม่อยากเอาความหวังของเจ้าไปด้วยหรอกนะ เวลาในการสอบนั้นยังเหลืออีกมาก ยังมีแผ่นหยกจำนวนมากที่ยังไม่ปรากฏออกมา เจ้านั้นยังมีโอกาสอยู่ ขอข้ามแดนอีกอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเจ้าเพิ่งจะมาเองนะ ข้าก็เพียงแค่โชคดีเท่านั้น ผู้อาวุโสผู้อาวุโสเจ้าหนูหมายเลขหกจากสนามทดสอบที่สามเขามาขอข้ามแดนอีกครั้ง
ว่าไงนะข้ามแดนอีกอย่างนั้นเหรอแต่เขาเพิ่งจะข้ามไปเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนเองนะ
น่าตกใจยิ่งนักแม้พวกเราที่เคยสอบมาก่อนจะข้ามแดนได้อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ข้าอยากให้ทุกท่านช่วยตรวจสอบนักเรียนยุทธผู้นี้มากว่าเขาเป็นใครกัน
น้องสี่เจ้าอย่าเพิ่งวู่วามไปการสอบนั้นยังเหลือเวลาอีกมากนะ หลังจากเข้าสู่สนามสอบที่ ยี่สิบสาม ฉินหวู่ซวงก็ได้คิดวิธีที่จะต้องจัดการ นั่นก็คือการตามหาเหล่านักเรียนยุทธที่มีหมายเลขหก ในวันที่สาม ฉินหวู่ซวงได้จัดการนักเรียนยุทธที่มีหมายเลขหกและได้รับแผ่นหยกแปดแผ่น เขาสามารถรวบรวม ห้าสิบ แต้มได้ในระยะเวลาอันสั้น และผ่านสนามที่สามไป ตอนนี้ก็ผ่านไปเพียงแค่หกวันของการสอบ
ด้วยความเร็วขนาดนี้หากว่าเขายังดำเนินต่อไปเขาคงสามารถข้ามแดนได้มากกว่าสิบแดนจนกว่าจะสิ้นสุดการสอบเลยนะบอกตรงๆนะแม้ว่าข้าจะเป็นคนลงไปสอบเองความเร็วของข้าก็คงไม่อาจเทียบชั้นเขาได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยก็คือเขาไม่ได้สังหารผู้คนมั่วซั่ว หากเทียบกับนักเรียนยุทธคนอื่นๆที่พึ่งพาแต่การสังหารผู้อื่นเท่านั้น หากเทียบกับเขาแล้วด้วยอายุของเขานั้นนับว่าเขามีนิสัยที่สุขุมยิ่งนัก และในตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่เก้าของการสอบของฉินหวู่ซวง เขาได้ข้ามแดนที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันที่สิบสองได้ข้ามแดนที่ห้าวันที่สามสิบได้ข้ามแดนที่สิบหก ในตอนนี้ชายชราผู้นี้รู้สึกตื่นเต้นยิ่งนักที่อาณาจักรไปเย่มียอดอัจฉริยะอยู่ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ในตอนนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับ ฉินหมู่ซวงเรา สามสิบ วันนะครับ ข้ามไป สิบหก แดนนะครับ เรียกได้ว่าเทียบแล้วก็วันละแดนกว่าๆเลยนะครับ ที่ พระเอกของเราสามารถข้ามแดนได้ เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีในวันอาทิตย์หน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ